วิธีการใช้นะครับ ไม้ขีดไฟโลหะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของรหัส 01 รูปแบบระเบิดน้อยหน่านะครับ หมุนออกมาครับ เสร็จแล้วนำน้ำมันลอนสันครับ หยอดเข้าไปด้านใน ไม่ต้องหยอดมากนะครับ หยอดแค่พอชุ่มสำลีด้านในครับ จะมีสำลีอยู่ด้านล่าง ถ้าหยอดมากมันจะเยิ้มครับ เสร็จปุ๊บเราก็หมุนก้านกลับเข้าไปที่เดิม หมุนก้านกลับเข้าไปที่เดิม ถ้าจะใช้งานก็หมุนออกมาครับ หมุนออกมาเราจะนำหัวก้านไม้ขีดเนี่ยขีดกับหินติดไฟด้านนี้นะครับ เวลาขีดก็จะใช้เป็นหัวไม้ขีดทางขวางแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเป็นแบบนี้จะติดยากครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะขูดได้ดีกว่า แล้วเราก็จิตเลย ไฟก็จะติดครับ เวลาดับก็ไม่ต้องสะบัดหรือเป่าก็ได้ครับ จุ่มเข้าไปเหมือนเดิมมันก็ดับแล้วครับ เสร็จแล้วก็หมุนปิด